เป็นสกูตเตอร์ coffee แล้วกันครับขายบนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับใช้อุปกรณ์ที่ไปกางเต็นท์เนี่ยครับยอดขายก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แก้ว สวัสดีครับผมบอลโซโลบาครับชื่อบอลลงกิจคงกระพันธ์ครับก่อนหน้านี้เป็นพนักงานครับ graphic design ครับตกงานครับตัดสินใจงานผิดครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเขาเลิกจ้างครับแล้วผมก็ขายกาแฟดูครับลองลองทำอยู่บ้านก่อนใช่ไฟไม่ได้บ้างครับกาแฟน้อยไปไม่พอดีครับมันออกมาแล้วกระจายบ้างอะไรเงี้ยครับไม่อยากลองผิดลองถูกก็ลองลองไปเรียนที่ HIP COF ดูครับจะมีผู้เชี่ยวชาญสอนทางด้านกาแฟได้อุปกรณ์มาตรฐานด้วยครับสามารถชงกาแฟได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกลองดูครับลองไปดูได้ครับจริงๆตอนแรกมีกาเจียนอยู่ใบหนึ่งครับซื้อมา สามสี่ ปีครับชงกินตลอดแต่พอจะขายก็เริ่มไปซื้อกาของแท้ครับใช้ของแท้เลยทุกใบเลยจะได้ไปขายลูกค้าแบบมั่นใจในอุปกรณ์ของเรานี่เข้าเดือนที่สองครับยอดขายก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แก้วถ้าดีหน่อยก็สามสิบ แก้ว เป็นสกูตเตอร์ coffee แล้วกันครับขายบนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเริ่มจากใช้อุปกรณ์ที่ไปกางเต็นท์เนี่ยครับอย่างไอตัวนี้ครับกล่องกางเต็นท์ก็ลองมาวางดูอย่างนี้ก็เป็นกล่องกล่องพับได้ผมก็มาวางข้างๆเลยอย่างนี้ก็เป็นถุงน้ำที่ใช้ไว้อาบน้ำนะครับก็จะกลายเป็นก๊อกน้ำ ถ้าเราต่อมา ก็จะเป็นประมาณนี้ กาผมเลือกใช้กาที่เป็นกาของอิตาลีของแท้หมดเลยครับตัวนี้เตาก็เป็นเตาปิกนิกธรรมดาครับมีตัวแผ่นกระจายความร้อนเพื่อเราสามารถต้มต้มได้หลายๆตัวครับในเวลาเดียวกันนะครับตัวกานี้ตกราคาที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ครับกาน้ำครับอันนี้ผมเพิ่งทำมาเป็นกาน้ำร้อนเพื่อเราจะได้ใช้น้ำร้อนต้มกับมอคค่าพอตจะได้เพิ่มความเร็วในการชงน้ำใช้น้ำอันนี้น้ำกินครับเป็นก๊อกต่อมาอย่างนี้ครับแก๊สกระป๋องครับก็กาน้ำร้อนใช่ไหมครับเพื่อจะเก็บน้ำร้อนไว้บังลมนี่ควรจะมีถ้าเกิดเราออกนอกสถานที่นี่สำคัญมากครับอันนี้ก็เหมือนกับกาลินเซอร์ของพวกแบบเอาไว้ฉีดแก้วครับมันไม่ต้องเอามือไปสัมผัสนะครับก็ใส่เป็นน้ำกินไปด้วย เราใช้ก็ ปึ๊บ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 ไม่ต้องเอามือไปสัมผัสเลยครับ ได้อยู่อ่า ประมาณนี้ครับ แก้วก็จะ ไม่มีเศษแล้ว อ่า ก็มีเอสเปรสโซ่ครับลาเต้เย็นครับคาปูชิโน่เย็นมอคค่าเย็นครับแล้วก็คาราเมลมัคคิอาโต้ครับส่วนกาแฟดำก็จะเป็นอเมริกาโน่ร้อนครับอเมริกาโน่เย็นครับอเมริกาโน่น้ำส้มครับอเมริกาโน่น้ำผึ้งครับอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวกับอเมริกาโน่น้ำอ้อยครับน้ำอ้อยก็ sync จากร้านข้างๆครับส่วนน้ำมะพร้าวก็อาจจะ sync กับร้านอีกร้านครับมาจอยกันเพื่อสร้างมูลค่าของสินค้าครับมีโกโก้ของ HIP COF ครับรสชาติดีครับเข้มข้นดีครับตัวเมนูโกโก้ที่ยังไม่ได้ลงลงในร้านกำลังพัฒนาอยู่ให้คนที่บ้านกินก่อนถ้าคนที่บ้านบอกอร่อยก็ค่อยมาขายครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ชอบไปกางเต็นท์ครับเข้ามาดูอุปกรณ์แล้วพอมาได้กินกาแฟก็มาอีกมีใช้สิทธิ์คนละครึ่งด้วยก็ยิ่งเพิ่มยอดขายครับอีกครับคุณต้องเป็นคนกินกาแฟนะอันดับแรกนะแล้วคุณก็ต้องกินกาแฟเยอะเหมือนกันอ่ะมันโดนนมแล้วมันแบบว่ามันไปกันแบบนี่เลยอ่ะสู้นมดีมากเลย อร่อยครับ ก็คุณจะเปิดร้านได้แต่ละทีมันก็ต้องแบบว่าดูจากของคนอื่นเขาก่อนนะครับแล้วเราก็มาพัฒนาสูตรของเราร้านผมใส่แค่นมข้นกับนมสดเลยแค่นั้นพอผสมรอไว้เลยครับเพื่อลด process ในการทำด้วยครับเพราะไม่งั้นมันจะ slow ไปหมดคนก็จะรอไม่ได้ครับต้องตัด process บางอย่างออกถ้ามาดูตอนต้มอ่ะมันจะมีเสน่ห์มากเลยเสน่ห์มันอยู่ที่ตอนแบบมันออกมาจากกาครับ แล้วคนที่แบบว่าเขาเขาเคยต้มด้วยกันอ่ะเขาก็จะมาดูเขาก็จะมายืนดูแล้วผมก็ให้เขาดูแล้วเกิดคนเขาแบบไม่รู้เรื่องเขาก็จะแบบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วแต่ถ้าคนอยากดูก็ให้เขาดูเลย วันนี้เขาก็อยากดูพวก crema อะไรเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยผมกินกาแฟตั้งแต่ป ห้าครับเหมือนพวกเด็กแก่แดดเลยครับเริ่มจากชาก่อนกินชาเห็นแม่กินเห็นพ่อกินก็ไปกินที่บ้านก่อนแล้วก็ไปเจอร้านอาจารย์ผมก็เหมือนเป็นอาจารย์ผมเลยเขาขายกาแฟแก้วละสิบสองบาทกาแฟโบราณเนี่ยครับขายจนลูกจบปริญญาโทอ่ะตอนนี้เขาก็ยังขายอยู่ลีลาในการตักในการชงนี่ผมชอบมากแล้วผมชอบไปนั่งดูเขาทุกวันนี้ก็จะไปกินเขาอยู่ครับ คือขายเนี่ยก็ยังไปกินเขาอยู่ใจผมมาชอบกาแฟโบราณนะผมก็เลยทำกาแฟสดให้มันคล้ายๆกาแฟโบราณรับเลยครับพี่ตงเอสเปรสโซ่ก็ใส่น้ำครับเข้าไปครับผมด้านในกรวยครับผม ส่วนตัวกาแฟก็ ตักใส่ครับ ให้มันเรียบไม่ให้มีอากาศ เปิดไฟครับ รอประมาณสามนาทีครับผมนมผสมมันก็ผสมไปเลย ก็ผสมใส่ขวดไปเลยครับร้อยครับมันมีขีดอยู่ ก็ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
แบบนี้คือ perfect นะครับ
ถือว่าโอเคครับเยี่ยมประมาณนี้สวย จ้าครับเพื่อ เพราะปกติบางคนเขาใช้กระดาษ แต่ผมไม่ใช้กระดาษผมก็เลยต้องกรองหน่อย อันนี้อาจจะมีติดๆบ้างครับ อันนี้สี่สิบบาทครับผมกาแฟเย็นสี่สิบบาททุกแก้วเลยแล้วก็ร้อนสามสิบห้าบาททุกแก้วเพื่อจะได้คิดเงินง่ายด้วยครับคนจ่ายก็จะได้จ่ายง่ายนี่ครับ อนาคตผมคิดว่าจะปรับเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์เป็นรถกระบะครับเป็นกระบะรุ่นเก่าครับให้มันดูคลาสสิกหน่อยเป็น camper car ไปเลยแต่ว่าเป็นคาเฟ่กาแฟด้วยก็สามารถเอาไปใช้เป็น camper ได้ด้วยแล้วก็ขายกาแฟด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็จริงๆก็อยากจะเปิดกาแฟภายในซอยนี่นะครับจริงๆผมมีที่ไว้แล้วที่ที่แบบว่า ขายเฉพาะเพื่อนๆกันเพื่อนๆมากิน เพื่อนๆในซอยมากินแล้วก็ญาติญาติ เพื่อนพ่อเพื่อนแม่อย่างเงี้ยเขามานั่งกินผมอยากมีความสุขกับตรงอย่างประมาณนั้นครับ
สวัสดีครับ ชื่ออ้วนครับผม เป็นลูกค้าประจำร้านนี้ครับ ร้านนี้กาแฟรสชาติดีอยู่นะครับ แล้วก็เขาชงดีอ่ะหวานมันแล้วก็เป็นกันเอง คือเป็นคนในหมู่บ้านกันนะครับอุดหนุนกันแล้วก็เห็นเขามาทำก็อยากอุดหนุนเขาแล้วก็เขาก็ชงอร่อยด้วยบรรยากาศดีครับนั่งกินกาแฟ อร่อยดีครับ
รสชาติดีครับผมชอบกาแฟหอมดีครับ
อา
กลิ่นกาแฟหอมผมชอบสไตล์วินเทจอยู่แล้ว <laughs> สไตล์นี้อยู่แล้วลูกทุ่งลูกทุ่งดี
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณ ร้านอยู่ตรงบุราสิท่าข้ามครับหมู่บ้านบุราสิท่าข้ามถนนอนามัยงามเจริญครับประมาณ สิบโมงถึงบ่ายสองครับหยุดวันจันทร์กับวันศุกร์ครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับเจ็ด สาม หนึ่ง สี่ ห้า สอง เจ็ดครับผมเชิญชวนมาดูร้านนะครับแล้วก็อาจจะมาพูดคุยเรื่องกาแฟแล้วก็มาชิมกาแฟกันได้นะครับกาแฟ อร่อยครับที่นี่ยินดีครับยินดีให้ทุกคำแนะนำเลยครับครับขอบคุณมากครับครับ